หนึ่ง
เปิดจากตรงนี้ได้
อ่าดึงจากตรงนี้ก็ได้
หยุดนะ
ไอ้คิดว่า Doctor Strange เอ๊ะหยุดเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้คือเราเซตไว้เนาะ ถ้าสมมติลูกค้าอยากอ่าเซต
ใช่
เป็นปกติแล้วก็ดัน
ดันขึ้น
ดันให้สุด
ใช่ค่ะ
นะครับ ดันให้สุดแล้วก็กดตรงนี้
กด
อ่าก็ให้น้องติดอีกทีนึง
ค้างไว้
อ่าอันนี้เราก็เซตไว้อย่างนี้ใช่
อ่าน้องก็ดังตีอีกรอบหนึ่งก็เซ็ตปกติแล้ว
ใช่ครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับก๊อฟนะครับ จากมิตซู เอเบิลมอเตอร์ปากเกร็ดครับ
โฟค่ะจากมิตซู เอเบิลมอเตอร์ปากเกร็ดเหมือนกันค่ะ
จ้ะวันนี้เราก็
เราสองคนอีกแล้ว
มาพบกับ Ralli Art Concept อีกแล้ว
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 อ่า
แต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
อีกรถหนึ่งเมื่อกี้เป็นเมื่อกี้เป็นในเรื่องของกระบะนะพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ
ค่ะคราวนี้เรามาในเรื่องของตัว พี พี วี รถครอบครัว
พีพีวีเป็นรถครอบครัวเลยนะครับก็
จ้ะ
ของเรามีรุ่นที่ขายดีอยู่นะครับ เป็นมิตซูบิชิ
ใช่ค่ะ
ปาเจโร่สปอร์ตนะครับ
ปาเจโร่สปอร์ตใช่แล้วอ่ะแต่ว่ารุ่นที่เราจะพามาดูวันนี้พี่ก๊อฟมันไม่ใช่รุ่นธรรมดา
ใช่ครับ
มันคือรุ่นพิเศษ
อ่า
เหมือนเดิมค่ะ Ralliart เหมือนเดิม
Ralliart นะครับ
จ้ะอันนี้เป็นชุดแต่งนำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนเดิม มาลำเดียวกันกับคันเมื่อกี้เลยนะคะ ลงเครื่องมาด้วยกัน
โอเคชุดแต่งจากญี่ปุ่นต้องบอกว่า
ดูซะ สติกเกอร์
ต้องบอกว่า
ว่า
อ่า มิตซูบิชิ ปาเจโร่ที่เป็นตัว Ralliart นะครับ
ค่ะ
มีสองสีนะครับ
ค่ะเหมือนเดิมค่ะ
สีขาวอาจจะคุ้นตาเนาะ
แล้วก็ ถูกต้องเห็นทั่วไป
ใช่ แต่สีดำไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยมี ถูกต้อง
เนี่ยเอาเลยเอามาให้ดู
เอามาให้ดูว่าสีดำก็สวยเหมือนกันนะจ๊ะ
เอามาให้ลูกค้าดูนะครับ สวยมาก ต้องบอกว่าสวยมาก
อ่า ใช่แล้วค่ะ
เห็นแล้วยังอยากได้เลยครับ
ซื้อสิซื้อกับหนู
เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูให้ดอกเบี้ยพิเศษ
<laughs> เดี๋ยวพี่ขายกันเก่าก่อน
เออโอเครับซื้อเหมือนกัน
เช็คราคาป่ะ
คันเก่าก็รับ
<laughs> อ่ะโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวให้ดู
ความเป็น
ดีไซน์อ่า
Ralliart อย่างที่บอกว่า
ความเป็น Ralliart ของเรา
Ralliart ของแท้ต้องมีสติกเกอร์ นี่
อ่า
อ่ะเกือบหาไม่เจอสติกเกอร์
คือ พวกนี้ พวกนี้ผลิตในไทยนะครับแต่ว่าติ๊กเกอร์
ถูกต้องค่ะสติกเกอร์ที่มาจากญี่ปุ่นคือสติกเกอร์ ต้องนำเข้ามานะคะฟอนต์อย่างนี้คือญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่น
ใช่นะจ๊ะอันนี้คือของแท้ต้องมีสติกเกอร์ Ralliart นะเหมือนเดิมพี่ก๊อฟชุดแต่งตรงนี้
ใช่ครับ จ้ะ
ก็มาจากโรงงานเหมือนเดิมค่ะเราไม่ได้มาติดตั้งอะไรให้ลูกค้ามาอย่างนี้จากโรงงานเลยคอนเซปต์เขาคือดำแดงขาวอ่านะจ๊ะ
มาจากโรงงานเลย ใช่ดำแดงขาวเพิ่มความสปอร์ตนะครับเนี่ยตามโลโก้ของ
ใช่ค่ะ
Ralliart เลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ในส่วนของออปชันตัวรถนะครับอ่า
ค่ะ
ข้างหน้าก็จะมีตัวนี้เป็นกล้องหน้า
ใช่แล้วค่ะมีกล้องหน้าให้
อ่า มีกล้องหน้าของเราก็คือจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับติดตั้งกล้องอยู่
ถูกต้องค่ะ
สี่ ตัวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ด้านหน้า ด้านหลังแล้วก็ตรงกระจกมองข้างนะครับ
ด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง
สี่ ตัว เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บก็เป็นมุมมองกล้องรอบคันเลย
อืม อาราวิว
ใช่ ก็เพื่อ อ่าความสะดวกในการถอยจอดเข้าซองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเข้าซอยแคบๆอะไรอย่างนี้อ่าเราก็กดดูได้นะ
ใช่ครับเราสามารถกด change ดูได้ด้วย
ถูกต้อง
กล้องหน้ากล้องข้างกล้องหลังอะไรเราสามารถกด
ใช่แล้วค่ะ
change ดูได้นะครับ
ดูได้หมดเลยจ้ะ
กระจังหน้าก็
เป็นสีดำ
สีดำเลย
ถ้าสีขาวกระจังหน้าก็เป็น
สีดำ
สีดำเหมือนกัน
นะครับราคาตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันบาท
นะคะ ถูกต้องค่ะ
นะครับถ้าสีขาวก็บวกเพิ่มอีก
ไม่แพงเลยเนาะ
สองหมื่น
ใช่แล้วค่ะ
เนาะต้องบอกว่าโดยพื้นฐานก็คือเราเอารุ่นที่เป็นรุ่นตัว จี ที Plus
ถูกต้องค่ะ
นะครับมาทำ
มามาแต่งอ่า
มาแต่งอ่ามาแต่งนะครับ
ใช่แล้วให้มันดูซิ่ง
ซึ่งราคาไม่แทบห่างกันนิดเดียว
ห่างกันนิดเดียวใช่แล้วค่ะ
หลักหมื่นนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ไม่เยอะห่างกันไม่เยอะก็จะได้คอนเซปต์ของ
อ่า
Ralli Art ไปเลยใช่ครับ
Ralliart ไปเลยนะคะพี่ก๊อฟทีนี้เราพามาดูกันว่า
โอเค อ๋อเดี๋ยวให้ดูไฟก่อน
ทำไมคะไฟทำไมคะ
มันสว่าง
<laughs>
<laughs> มันแสบตา
อ๋อมันแสบตาที่เราต้องใส่แว่นไม่ได้แดดนะไฟหน้ามันแสบตา
เออการไฟหน้านะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์
จ้ะ
แอลอี
ใช่แล้วค่ะแอล
ดี
อี ดี ค่ะ
อ่าตัวนี้จะสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติเลย
อ่า อ่าปรับสูงต่ำออโต้
ใช่ แล้วก็ออโต้ตอนกลางวันขับรถอยู่ปุ๊บลงอุโมงค์ไฟขึ้นเลย
เปิดปิด อ๋อไม่เบรกเหรออ๋อเบรกด้วยเนาะอ๋ออันนี้ไฟเนาะ
ไฟขึ้นไฟเพื่อความสว่างเพื่อความปลอดภัยอ่า
อ่าใช่ถูกต้องไฟหน้าเปิดปิดออโต้สูงต่ำออโต้เนาะพี่ก๊อฟอ่า
ออโต้ ใช่ใช่ครับ อ่าส่วนตรงนี้จะเป็นตัวไฟเขาเรียกว่า Daylight อ่า Daylight เป็นไฟ
Daytime Daylight อ่า
Daytime นะครับ
ขึ้นมาตรงนี้ให้
ใช่ครับ
นะคะคอนเซปต์เดิมค่ะ Advanced Dynamic Shield
Advanced Dynamic Shield Design นะครับ
อ่ายังคงคอนเซปต์เดิมสำหรับ
คอนเซปต์ของเรา
มิตซูบิชิของเราโคมไฟด้านในเป็นสีดำเหมือนเดิมนะพี่พี่ก๊อฟ Ralliart นะคะให้ให้ความสปอร์ตนั่นแหละนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้างยังไม่ไปอีก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ อืม ยัง
<laughs>
ไฟยังไม่จบ
อ้าวโอเคขอโทษทีรีบไปหน่อย
มันแยงตา
อ๋อมันแยงตาอยู่
อันนี้คือไฟหรี่เอ้ยโทษทีไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวเอาเด้อจังบอกบ๊ะ
ไฟเลี้ยวนะครับ
ไฟเลี้ยวค่ะ
ไฟตัดหมอก
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ไฟขณะเลี้ยว
ใช่แล้วค่ะ
นะโคมไฟชุดนี้ก็คือจะมีอยู่สามไฟเลยอ่า
ไฟ สามไฟใช่แล้วค่ะมีไฟเลี้ยว
ไฟตัดหมอก
อืม ตัดหมอก
แล้วก็ไฟขณะเลี้ยว
ใช่แล้วค่ะก็คือ
ตอนกลางคืนเนาะขับรถมาเราแบบหักพวงมาลัยอะไรเงี้ยครับก็คือจะมีไฟ
ถูกต้องไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวอ่า
ใช่เหมือนเหมือน บี เอ็ม ดับเบิลยู
ไอ้
อ่าเหมือน บี เอ็ม เลย
แต่ของเราจะเป็นบูลลี่แบรนด์เขาก็ไม่ได้
<laughs>
มันก็ดีเหมือนกัน <laughs> ราคาถูกกว่านะอ่ะ
โอเค ไปด้านข้างยัง
ไปเลยรอนานแล้ว
ด้านข้างนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตัวนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่าตัวนี้ของเราจะมีซุ้มล้อ
เป็นซุ้มล้อ เป็นดำเงา
ใช่ซุ้มล้อดำเงา
นะคะพี่ก๊อฟซุ้มล้อดำเงา
ถ้าสีขาวก็คือจะตัดดำเนาะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าสีดำเราไม่ตัดขาวมันไม่เท่
เป็นซุ้มซุ้มล้อสีดำ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็
ตัวล้อแม็กอ่า
จะบอกว่าเนี้ยมาจากโรงงานเหมือนกันนะพี่ก๊อฟ
ใช่มาจากโรงงาน
ไม่ได้ติดให้นะคะมาจากโรงงานแบบนี้
ใช่ครับ
มาถึงล้อกันบ้างพี่ก๊อฟ
จ้ะ
ล้อเป็นสีดำ
ล้อดำ
ล้อดำเงา
ล้อดำเงา
ขนาดอยู่ที่
สิบแปดนิ้วครับ
นี่ของแท้
อ่า ยางสองหกห้าทับหกสิบ
สองหกห้า ใช่แล้วค่ะอาร์
อาร์สิบแปด
สิบแปดนะคะ
นะครับเป็น Bridgestone
ยาซีบิสเตอร์สีดำนะคะสีดำเงา <laughs> ดิสเบรกสี่ล้อใช่ไหมพี่ก๊อฟรุ่นนี้
เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับรุ่นนี้จะดิสเบรกสี่ล้อเลยเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับแล้วก็ลูกค้าจะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น
สุดยอดไปเลย ใช่ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันว่า
นะครับ
Ralliart แท้แน่นอนบังโคลนสีแดง
ต้องมีอ่ะ
ต้องมี ถ้าไม่มี
ต้องบอกว่าต้องมีเลย
ถ้าไม่มีก็คือไม่ใช่ของแท้เหมือนเดิมบังโคลนต้องเป็นสีแดงมันเป็นคอนเซ็ปต์ของเขา
ถ้าไม่มีอาจจะถอดไว้ก็ได้นะ
ถอดไว้กัน แต่ต้องมีเดี๋ยวมันกระเด็นโดนเสื้อ
ใช่ต้องมีต้องมีเป็นคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์ของเขา
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เนาะ ใช่ค่ะ
นะครับ
เป็นกระบังลมสีแดงบันไดข้างเราก็ให้มานะคะพี่ก๊อฟสำหรับรุ่นนี้นะจ๊ะ
ใช่ครับ มีบันไดข้าง
อ่ามีบันไดข้างมาให้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมมิตซูบิชิของแท้ Ralliart ของแท้ต้องเห็นไหมเห็นเห็นหรือยังเห็นหรือยัง
นี่เหรอ
เห็นถูกต้อง
ไหน
ถูก <laughs> เราแวงกันเองสติกเกอร์อ่าถูกต้องค่ะ Ralliart ของแท้ต้องมีสติกเกอร์นะคะชื่อเขาบอกอยู่แล้วแรลลี่อ่า
สติกเกอร์ครับสติกเกอร์ Ralliart ใช่ครับ
นะแรลลี่ต้องมีสติกเกอร์นะจ๊ะเพิ่มความสปอร์ตให้กับปาเจโร่สปอร์ตคันนี้นะคะ
ใช่
Ralliart ก็คือเพิ่มในเรื่องของสติกเกอร์ขึ้นมานะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ของเขา
อ่าเป็นคอนเซปต์ของเราเลย
นะจ๊ะ ราคาก็เบาๆอย่างที่เราแจ้งไปล้านต้นๆเท่านั้นเองนะคะล้านสามนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันต่อไหมพี่ก๊อฟดูอะไรอีก
ใช่ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เนาะ ของเราอย่างที่โฟบอกเมื่อกี้ก็คือพื้นฐานของเรามาจากตัว
จ้ะ
พี พี วีเนาะเป็นรถพี
ถูกต้องค่ะ
พี วี ก็คือพี
รถครอบครัว
พีวีก็คือจะเป็นรถที่เราเอาชัสซีของรถกระบะ
ใช่แล้วค่ะ
มาทำนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ของเราก็จะเป็นชัสซีขนาดใหญ่
ถูกต้องแล้วค่ะ
ตัวนี้เนาะจะเป็นชัสซีขนาดใหญ่เลยนะครับตัวนี้
อ่า
ไม่ต้องกลัวเวลาแบบขับหักเลี้ยวหรือว่าอะไรรถจะแบบเสียการทรงตัวอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ
ไม่มี ไม่มีแน่นอนนะคะ
ไม่มีเลยนะครับแล้วก็มาอย่างที่บอกไปพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ระบบเบรกของเรา เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบการกระจายกันแรงนำน้ำมันเบรกอะไรเงี้ยคือมาครบหมดเลย
มาให้ ถูกต้องค่ะ
นะครับ
เอาง่ายๆว่าขับขี่ปลอดภัยสบายใจหายห่วงสำหรับปาเจโร่และ
อยากให้มั่นใจ ใช่ครับ
Ralliart คันนี้นะคะพี่ก๊อฟ
ข้างหลังก็นะครับกันโคลนขนาดใหญ่
กันโคลนสีแดงเหมือนกันไม่มีข้างหน้าแดงข้างหลังดำไม่มี
สีแดงตัวหนังสือสีขาว ไม่มีไม่มีอันนี้ก็มาจากญี่ปุ่นนะครับ
นะคะ ถูกต้องให้ อาริงาโตกุสมาโออิชิจากญี่ปุ่นอ่ะพี่ก๊อฟเอ้ยได้เวลาแล้วหนูรอดู
เตะเหรอ เตะใคร
เตะตะกล้องเอ้ย ไม่ใช่น้อง นี่ฝาท้ายไฟฟ้าของเรา
อ่า ก่อนเตะต้องมีอันนี้ก็คือกุญแจต้องมีกุญแจอยู่กับตัวนะครับเราสามารถเตะได้ทั้งสองฝั่งที่เป็นมุมตรงนี้
มีกุญแจ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องซ้ายขวานะคะเอาลอง
นะครับ ซ้อมมาแล้วนะ
ซ้อมมาแล้ว
หนึ่ง
สองสาม
เอ้ย
เอ้ยอย่าเสียงดังดิเสียงดังเขาตกใจ
อ้าว
<laughs> อ่ามาแล
อ่าใช่ครั้บ
วเมื่อกี้เสียงดังไปหน่อยน้องตกใจ
เตะเปิดเตะปิดได้ครับเตะหยุดได้อ่าหยุดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่อ่าหยุดแล้วนะคะ
อ่าหยุดแล้ว
อ่าเตะเปิดเตะปิดไหนปิดสิ
อ่าเตะอีกทีหนึ่ง
อย่าอย่าไปใกล้สิ
ปึ๊บอ่าเด้งเลย
อ่าเด้งขึ้นนะคะ
นะครับตัวนี้ก็คือจะมีเขาเรียกว่าระบบ jam protection
ถูกต้องค่ะ
นะครับป้องกันการหนีบก็คือจะมีเส้นขอบตรงนี้เนาะจะมีเส้นขอบตรงนี้
อ่า เป็นตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยเนาะพี่ก๊อฟ
ใช่แล้วก็ตรงนี้ นะครับ
ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะหนีบเราหรืออะไรเรา
อ่ะเตะอีกทีนึง
อ่า ปิ๊บอ่า
อ่าเด้งอีกแล้วครับ
เฮ้ยมันเด้งสู้มือดีจังเลย
<laughs>
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ
ข้างหลังกันบ้าง
ข้างหลัง
เหมือนเดิมค่ะอันนี้เปิดขึ้นมาอ้าวไม่มียางอะไหล่นะจ๊ะ
ไม่มียางอะไรแล้ว
เหมือนเดิมกับ Xpander รอบที่แล้วนะคะเราจะเป็นชุดซ่อมยางให้เองนะคะเหตุผลที่ไม่มีเพราะว่าช่วยให้น้ำหนักรถเบาขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะพี่ก๊อฟอ่าเราก็เลยไม่มียางอะไหล่มาให้เป็นชุดซ่อมยาง
ใช่ครับ อืม แล้วก็สะดวกด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะสะดวกสบาย
สะดวกสบายในการดูแลรักษาอะไรเงี้ยครับคันนี้ใช้ครั้งเดียว
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
เนาะใช้ครั้งเดียวทิ้งเลยแล้วก็ซื้อใหม่นะครับซื้อใหม่ได้ที่ศูนย์บริการมิตซูบิชิทุกสาขา
ใช้ครั้งเดียวทิ้งเลย ใช่ สาขาทั่วประเทศไทยนะคะอ่ะแล้วก็เบาะพี่ก๊อฟ
นะครับ
ฮะ ขับได้ด้วยอ่ะให้เราทำอะไรอ่ะ
ใช่ปรับเอนได้นิดนึง
แล้วเมื่อกี้พี่ก๊อฟทำอะไรเด้งขึ้นไปอ่ะ
อ่ามันจะมีสอง step ถ้าเวลาเราจะพับแบบพับพับเรียบนะครับเราต้องดึงตรงนี้ก่อน
เหรอ จ้ะ ไหนไหน
ดึงตรงนี้ไปปุ๊บจะมีตรงที่
อ่าข้างหน้าเด้ง
ลองอ่าลองลองลองก้นเราเด้งไปปุ๊บอันเรานี่เราก็ดึง
ลองก้น จ้ะ เด้ง
ดึงแล้วก็ผลักลงไป
ปึ๊บ
นะครับ
อ้าวก็ขับเรียบแบบนี้
เรียบเป็นเลยครับ
เฮ้ยเหมือนเดิมสันเขื่อนยังคงอยู่ รอบที่แล้วเป็น Xpander น้องเล็ก
อันนี้ครับปาเจโร่ถ้าเวลาพับก็คือจะพับเรียบเลย
เรียบไปเลยใช่ไหมคะ
เนาะแล้วก็พับได้สะดวก
ใช่ค่ะเก็บของ
ครับผู้หญิงอะไรเงี้ยพับง่ายเลย
ผู้หญิงก็พับใส่ในนี้เหรอ
พับเบาะ
อ๋อโอเคคิดว่าผู้หญิงพับใส่ในนี้คิดดีไม่ได้อีกแล้วอ๋อโอเคพี่ก๊อฟเขามีที่นี่ข้างหลังด้วย
ใช่
ที่ไว้สำหรับชาร์จแบตข้างหลังไง
ชาร์จแบตสามารถเสียบเอาหัวแปลง ยู เอส บี อะไรเงี้ยมาเสียบสามารถชาร์จไฟได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นไฟสิบสองโวลต์
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำเหมือนเดิมสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง
นะครับ มีทางมีมีที่วางแก้วน้ำครับ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็คือข้างหลังก็คือกว้างขวางอยู่นะมีอะไรอีกจ๊ะ
แล้วก็จะมีอันนี้อันนี้จะเป็นชุด
ชุด ซ่อนเงินเมียอีกแล้ว
อ่าไม่ใช่ชุดโกโกวานะครับ
ไม่ใช่คือว่าสีเหลือง <laughs> อ่าอันนี้เอาไว้สำหรับเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่แม่แรงเหรอคะ
อ่า แม่แรงใช่ครับแม่แรงพวกอุปกรณ์ติดรถเนาะตัวนี้
อ๋อ แม่แรงเอาไว้สำหรับ อ่าใช่แล้วอุปกรณ์ฉุกเฉิน
อุปกรณ์ฉุกเฉิน
ติดไว้ให้กับรถนะคะทีนี้แกะออกมาแล้วใส่คืนยังไง
ครับ
ใส่ยังไงคะ
อ่าแล้วก็อ่าผลักลงไป
อ่าเรียบร้อยค่ะ
โอเค
ใส่คืนเรียบร้อย
ข้างหลังมี
เซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์
สี่จุด
ใช่เป็นเซ็นเซอร์ถอย
นะคะมี ใช่แล้วค่ะ
นะครับเป็นเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ถอยให้
เจออีกแล้ว นี่
อ่า Ralliart
สติกเกอร์ Ralliart ดักหน้าดักหลังเลยนะคะ
ใช่ครับของแท้ครับของแท้
ของแท้ต้องมีสติกเกอร์หน้าและหลังอย่างนี้นะจ๊ะ
ใช่ ต้องมี นะครับ
แล้วก็ชุดแต่งก็มาให้แบบนี้เหมือนเดิมนะพี่ก๊อฟ Ralliart ดำแดงคอนเซ็ปต์ของเขา
ใช่ครับ คอนเซปต์ดำแดง
พี่ก๊อฟแล้วก็ฝาท้ายถ้าสมมติเราไม่ปิดผ่านกุญแจได้ไหมเราไม่เตะได้ไหมเราปิดตรงไหนได้อะ
ได้ ได้
อะไรบ้างอะ
สามารถเปิดปิดได้หลายแบบนะครับปาเจโร่ใช่
สี่แบบ อืมคุ้มๆกันไปเลย
หนึ่ง
จ้ะ
เตะใช่ไหมสอง
อันนี้
สามแล้วก็มีตรงปุ่มข้างหน้าอีกสี่ใช่ครับ
ข้างหน้าอีก สี่ สะดวกสบายมากนะคะอ่ะ
ใช่ ถ้าถ้าเป็นรุ่นที่เป็น จี ที Premium ที่เป็นตัวท็อปก็จะมีรองรับที่เป็นแอปพลิเคชันของ Pajero Sport
ค่ะ ใช่ค่ะ มิต ซู อ่าใช่
อ่าตัวนี้ก็คือสามารถสั่งเปิดปิดผ่านผ่านแอปได้
ผ่าน แอปได้ผ่านในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะจ๊ะอ่ะ
ใช่ อันนี้เรากดตรงนี้ก็ได้ครับกดตรงนี้กดปิด
กดปิด ปึ๊บ อ่า
ถ้าอยากตั้งค่าอ่ากด stop แล้วก็กดค้าง
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ต้องนับดังขนาดนั้นเหรอ
<laughs> พอแล้ว
เชื้อฝึกทหาร
อันนี้คือเราเซตไว้ให้เปิดมาแค่นี้
ให้เขาเปิดแค่นี้รอบต่อไปน้องก็จะเปิดแค่นี้
อ่าเดี๋ยวลองปิดดูปึ๊บ
อ่ะ แล้วก็พอปิดไปเสร็จปุ๊บเป็นระบบประตูดูดนะคะ
ใช่ครับ
ดูดแก๊ปเข้าไปเลย
แกปเข้าไปแบบปุ๊บเข้าไปเลย
ใช่แล้วเปิดอีกรอบนึง
นี่เปิดจากตรงนี้ได้
อ่าดึงจากตรงนี้ก็ได้
หยุดนะ
ไอ้คิดว่า Doctor Strange เอ๊ะหยุดเลยอ่ะ
ใช่อันนี้คือเราเซตไว้เนาะถ้าสมมติลูกค้าอยากอ่าเซตเป็นปกติแล้วก็ดัน
ใช่ ดันขึ้น
ดันให้สุด
ใช่ค่ะ
นะครับดันให้สุดแล้วก็กดตรงนี้อ่าก็ให้น้องติดอีกทีนึงอ่าอันนี้เราก็เซตไว้อย่างนี้ใช่
กด ค้างไว้ อ่าน้องก็ดังตีดอีกรอบหนึ่งก็เซ็ตปกติแล้ว
ใช่ครับ
นะคะอ่าเกรกูมากเลยอ่ะ
เนาะ โอเค เตะฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ลองสินี่เอาเตะหยุดเฮ้ยปัก
เตะเปิดอ่าเตะหยุด
อ่าไม่หยุด
อ่า
อ่า มาหยุดเอาตอนท้ายอ่าโอเคโอเคอีกทีอีกทีอีกทีพี่ก๊อฟ
อ่า อีกทีนะ
อย่าให้แม่เสียหน้านะลูก
อีกทีเดียว
ปึ๊บอ่ะอ๋อคงร้อนแหละน้องคงร้อนน้องเริ่มหงุดหงิดน้องเริ่มหงุดหงิด
ปิดแล้ว ปิดแล้ว ต้องมีจังหวะ
ใช่
เนาะต้องไปฝึกเตะก่อน
ใช่ก่อนก่อนจะมาซื้อก็ซ้อมดีๆคนที่บ้านก่อน
ไปฝึกกับคนที่บ้านก่อน <laughs> ต้องฝึกกับคนที่บ้านก่อน
ปึ๊บ อ่าถูกต้องอันนี้คือฝาท้ายไฟฝาท้ายไฟฟ้า
โอเค อันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าของเรานะครับ
แค่ฝาท้ายไฟฟ้าก็กินขาดแล้วนะคะไฟ
เอาตัว ไฟตัวไฟของเราก็ปรับเปลี่ยนจากเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ
ของเดิมเขาบอกว่าไฟของเราเป็นไฟท้ายสิบล้อไฟหัวไอ้ไฟอะไรวะถั่วงอกอะไรเงี้ย
จริงเหรอ ร้องไห้ไฟร้องไห้อ่าไม่ร้องแล้วใช่ค่ะ
ใช่อันนี้เราก็ปรับมาสวยขึ้นสวยขึ้นโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับสปอร์ตขึ้นนะครับโอเคอันนี้คือด้านข้างของเรา
ถูกต้อง สวยงามมากมายอ่ะ มาดูกันต่อภายในไหมพี่ก๊อฟ
จ้ะ
หนูอยากขึ้นรถละร้อน
เดี๋ยวภายในเดี๋ยวพี่เข้าไปฝั่งโน้นดีกว่า
ไม่ใช่ โอเคท่านนันแทนสวัสดีค่ะอ่าหลายคนอาจจะสงสัยว่านั่งข้างหลังแล้วแอร์จะเย็นไหมบอกได้เลยว่าไม่เย็นถ้าคุณไม่เปิดไม่ใช่
<laughs>
เย็นเรามีแอร์ที่สามารถเปิดปิดได้นะคะข้างหลังคือข้างหลังกับข้างหน้าเขาแยกกันนะพี่ก๊อฟ
ใช่
อ่าข้างหลังกับข้างหน้าเนี่ยเขาแยกกัน
ถ้าไม่มีคนอยู่ก็คือปิดเลย
ใช่แต่อันนี้เราเปิดนะคะพอเปิดก็จะเย็นแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิเพิ่มความแรงได้จากข้างหลังเลยไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ขับข้างหน้าคอยนี่ให้เรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะจ๊ะอันนี้ก็คือก็คือแอร์แยกจากข้างหน้าข้างหลัง
อ่าฮะ
นะคะมีแอร์ให้พร้อมแล้วก็เบาะก็ปรับเอนได้นะคะ
บอกปรับเอนได้ครับ
อ่าเบาะปรับเอนได้แต่
ก็ตรงนี้จะเป็นเจ็ดที่นั่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้างหน้าสองคนอ่าแถวสอง
อ่า แต่ตอนนี้ฉันหาที่ปรับเอนไม่เจอ
สามคนแล้วก็แถวแถวสาม
ถูกต้องค่ะ
สองคนก็จะเป็นห้าที่นั่งเอ้ยเจ็ดที่นั่งครับเป็นเจ็ดที่นั่งเลย
สองคน ถูกต้องถูกเป็นเจ็ดที่นั่งอ่ะเดี๋ยวปรับเบาะให้ดูอันนี้อ๋อปรับไม่ได้หนูลืมไปว่าอันนี้ข้างหลังเขาพับอยู่
อ๋อครับอยู่มันดันไว้อยู่
หนูขออนุญาตไอได้ไหมคะ
ตรงนี้ก็สามารถปรับเอนได้นิดนึงเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่พักแขน
ค่ะ
อ่าอยู่ตรงกลางนะครับ
แต่เราไม่ได้แกะเนาะ
ใช่
เพราะว่ามันอยู่ในพลาสติกมีที่พักแขนแล้วก็มีที่วางน้ำ
ใช่
นะคะข้างหน้าเนี่ยก็คือนี่ขนาดพี่ก๊อฟปรับเบาะเอนขนาดนี้นะหนูก็ยังมีพื้นที่ขาเหลือไว้ใช้ไว้ใช้งานนั่งสบายๆได้อยู่นะพี่ก๊อฟ
อ่าอันนี้ปกติ
อ่า ใช่แล้วค่ะแล้วก็บอกเลยว่านั่งสบายมากๆสำหรับแถวหลังนะคะแล้วก็มีนี่ปลั๊กไฟบ้าน
อ่าฮะ
อ่าสำหรับคนที่แบบว่า
ใช้ทำงานเนาะมีโน้ตบุ๊ก
เตาลงเตารีด
อ่า
<coughs> รีดผ้าบนรถ
ได้เลย
ได้เลยกระติกน้ำร้อน
ครับ ได้มั้ง
เตา
<laughs>
ฉันสำลัก เอาหมูกระทะได้ ได้ไหม
ไหมอ่ะได้ไหม
ได้ไหม ใครก็ได้คำตอบทันทีว่าได้ไหมเอาเป็นว่าไปกินที่ร้านเนาะ มีมีปลั๊กไฟบ้าน
มีปลั๊กไฟว่าร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยร้อยห้าสิบ
อ่าร้อยห้าสิบวัตต์
ร้อยห้าสิบวัตต์
ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบไม่เกินตรงเนี้ยสามารถใช้ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสายเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังของ
อ่าฮะ
ปาเจโร่ ของเราก็แต่ว่าสิ่งที่หายไปพี่ก๊อฟ
คือ
คือไม่มีจอกลาง
ใช่
นะคะ
ไม่มีจอกลางถ้าถ้าเป็นตัว จี ที Plus เนาะจะมีจอกลาง
เหตุผลที่ไม่มีจอกลางเพราะว่า ปาเจโร่ Ralliart เขาทำมาสำหรับขับลุยขับซิ่ง
ใช่
ไม่ใช่รถครอบครัวไม่ใช่คอนเซปต์รถครอบครัวเขาก็เลยเอาจอกลางออกค่ะพี่ก๊อฟ
อ่าฮะ ครับ
อ่าเราไปกับเพื่อนเพื่อไปซิ่งอย่างเดียวไม่ได้ไว้สำหรับ ดูทีวีหรือดูอะไรเขาก็เลยเอาจอกลางออกไป
อ่าฮะ ครับ
นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อค่ะคุณก๊อฟ
ได้
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องลง <laughs> ให้หนูไปหาเองอ่ะ โอเคค่ะพี่ก๊อฟเราขึ้นมาบนรถกันแล้วนะคะแหมแอร์แรงอีกแล้วผมปิว
จ้ะ อ๋อเย็นจริงๆแอมมิเซอร์
ดูดิไม่มีเหงื่อสักหยดเลยพอเช็ดออกแล้วเมื่อกี้
มันแห้งไปแล้ว
<laughs> ไม่ใช่แอร์ก็เย็นจริงๆมาถึงคอนโซลภายในกันบ้างนะคะคุณก๊อฟคะ
ครับ
น้องอยากให้ดูว่า อันนี้ เห็นไหม
เห็นป่ะพี่บอยเห็นป่ะอันนี้คือกล้องรอบคันของเรา
อันนั้นอันอ่า
มันมันสะท้อนมันพลาสติกไม่เห็น
อ๋อมันสะท้อนใช่
เราดึงออก
ไม่เป็นไรครับให้ให้รู้ว่ามีก็ได้
เราก็พูดไปนั่นแหละโอเค
อันนี้มันเชนได้
อ่า
อ่าเชนได้นี่เป็นมุมมองรอบคัน
ใช่แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นมุมมองรอบคัน
อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้
ใช่แล้วค่ะ
เผื่อไว้ดูแบบริมขอบฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยเบียดหรือเปล่า
ถูกต้องกำแพงบ้านใครอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
อ่าและอันนี้เป็นส่วนของ
อ่า น่าจะกล้องหน้า
ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นกล้องหน้านะคะ
อ่ากล้องหน้า ก็จะมีเนี่ยมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะ
อ่าให้เรามอง
มีเส้นกะระยะให้ใช่
นะคะแล้วก็พอกดอีกทีนึง
หายไป
ปึ๊บยังไม่หาย
นี่
คุณจ๊อบค่ะ ซ้ายแล้วก็ต้องมีขวาเอาหายไปแล้วเหรอ
นี่ไงต้องอีกทีนึง หายไปแล้ว
โอเคก็คือเอาง่ายๆว่าไม่จำเป็นต้องใส่เกียร์ อาร์ เราก็สามารถกดตรงนี้เพื่อดูรอบคันได้เนาะพี่ก๊อฟ
ใช่ก็คือรถถ้าวิ่งไม่เกินน่าจะประมาณไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือกล้องยังติดอยู่
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเราสามารถเปิดดูได้เวลาเข้าซองอะไรพวกนี้เผื่อไปเหยียบกระถางต้นไม้บ้านใครจะได้เห็น
ใช่ใช่ครับ
นะจ๊ะแล้วมีกล้องรอบคันมาให้เหมือนเดิมนะคะพี่ก๊อฟแล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา
ซ้ายขวาใช่ครับ
นะคะแล้วแต่เราจะปรับความเย็นเท่าไหร่แล้วแต่เรานะคะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้เหมือนเดิมยังมีอยู่นะจ๊ะแล้วก็มีสาย ยู เอส บี ให้
ก็ของ
นะคะ
ปาเจโร่จะมีตัวเขาเรียกว่าสาย เอช ดี เอ็ม ไอ dongle นะครับก็คือเราเสียบหัวท้ายตรงนี้นะที่เป็น
ใช่ค่ะ จ้ะ
เอช ดี เอ็ม ไอ กับ ยูเอส
ค่ะ
บี
ค่ะ
ปุ๊บก็คือเขาจะปล่อยตัว Wi-Fi ออกมา เราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ลิงก์เข้ากับตัวหน้าจอได้เลย
ใช่ค่ะ หน้าจอได้เลยอ่ะ
นะครับเผื่อลูกค้าแบบอยากดู YouTube อยากอยากดูอะไรเงี้ยดูหนังดูอะไรก็คือสามารถสะท้อนขึ้นมาจุดจากตรงนี้ได้เลย
หรืออะไรยังไง ค่ะ แล้วก็จะบอกว่า คันนี้รุ่นนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะจ๊ะ
จ้ะ
บอกเลยแล้วก็เครื่องเสียงคือเพราะมากนะคะพี่ก๊อฟอ่ะยังยังไม่หมดมีอีก
อ่าฮะ อ้าว
เอาอะไร
ซัมซุง
รุ่นที่พัง รุ่นที่ดี อันนี้พี่ก๊อฟ wireless charge แต่ว่าหนูยังไม่ได้กดเปิด อันนี้คือปิด จะบอกว่านี้คือปิด พอกดเปิดปุ๊บโทรศัพท์มันก็จะชาร์จขึ้นมาทันทีใช่ค่ะ
จะชาร์จใช่ครับ
ก็คือสมมุติว่าเราไม่ต้องใช้สายให้มันระยงระยาแล้วเนาะพี่ก๊อฟ เราเอาโทรศัพท์วางเข้าไปค่ะ น้องก็จะชาร์จให้เราได้เลย
อือฮึ
นะคะอ่ะไหนลอง iPhone มั่งสิชาร์จได้หรือเปล่า
ไม่ได้พกมาดีไม่ได้พกมาด้วย
อ๋อ ไม่มีก็บอกไม่มี ไม่ต้องมาแบบพี่ไม่ได้พกมาไม่มีก็คือไม่มี
ไม่ได้พกมา
อ่ะโอเคเอาเป็นว่ารู้กันว่าเรามี wireless charge ให้
มี wireless charger
เกียร์ออโต้แปด speed ยังคงมีมาอยู่นะคะ
ใช่ครับ
พี่ก๊อฟเราสามารถเล่นเป็นเกียร์ manual ได้เขาเรียกว่าตบเข้ามาถูกไหม
ได้ ผลักออกต้องผลักออก
อ๋อผลักออกเหรอ หุยเท่อะผลักออกไปแล้วก็บวกลบ
ใช่ก็คือเราสามารถ
นะจ๊ะ
change ได้แปด speed เลย
ใช่แล้ว
แปด speed เลย
นะคะแล้วถ้าสมมติไม่อยากเข้าเกียร์ตรงนี้
ก็ใช้ paddle shift ได้ครับ
มี paddle shift นะ
บวกลบ
โหมดนักแข่งของแท้เลยอืดอย่างเงี้ยนะคะบวกลบอยู่ตรงนี้มี
อ่าใช่ครับ
paddle shift มาให้นะคะพวงมาลัยเหมือนเดิมค่ะ เป็น multifunction ส่วนนี้จะเป็นส่วนของมัลติมีเดียหน้าจอ ส่วนนี้จะเป็นส่วนในเรื่องของควบคุมการขับขี่
อ่า ล็อกความเร็วอะไรพวกนี้
นะคะใช่ค่ะ มี cruise control มาให้นะคะ แล้วก็หน้าจออะไรต่างๆ
อืม
ปรับได้จากตรงนี้ นี่ไงนะจ๊ะ
จ้ะ
แล้วก็คำสั่งเสียง
อ่า ก็เชื่อมต่อไม่มี
Hello Pajero ใช่ เอาเหรอ ไม่มีเนาะพูดกับพูดปกติ
<laughs> แต่พูดเอง
พูดเองเขาก็ทำให้ <laughs> รับสายวางสายได้
ใช่ แล้วเชื่อมต่อบลูทูธก็สามารถรับสายวางสาย ก็เสียงก็จะเป็น hands-free เนาะ
ใช่ค่ะ
จะเข้าออกลำโพงตัวนี้นะครับ
อ๋อนี่คือลำโพง
อ่า นี่ลำโพงดูดเสียงนะครับ
ค่ะ
อ่า
อ่า แล้วก็เวลาเราพูดก็จะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเวลาเสียงออกก็จะออกตามลำโพงในรถเลยเนาะพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ
อ่ะ แล้วก็มีที่เก็บแว่นตาให้เหมือนเดิม
อันนี้เก็บได้เยอะกว่าเดิมจากตัวเมื่อกี้
อันนี้ ซ้อนได้เป็นหมื่นเลยอะ ม้วนม้วนม้วน
<laughs> อันนี้เป็นปึกได้เลย
ใช่ ม้วนม้วนม้วน
เหรียญได้นะเนี่ยไม่ร่วง
เออ เหรียญได้
เหรียญได้นะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เออ แต่ซ่อนเงินเมียเราซ่อนเหรียญเหรอ เราซ่อนแบงค์สิ <laughs> ซ่อนไว้ในนี้เหมือนเดิม พี่ก๊อฟแล้วก็นี่เราเป็นผู้หญิงเวลาขับรถหนูชอบแต่งหน้า
ครับ
อ่า เราก็จะมีกระจกนะคะ เปิดขึ้นมา
อ่า
ก็มีไฟ
เอ้าไม่ไป
เฮ้ย ตกใจ
ตกใจหมดเลย
<laughs> มีเอ้ยคิดว่าตกใจหน้าตัวเองเหรอ อ๋อ ตกใจไป <laughs> มีไฟให้ด้วยนะอ่าสำหรับสำหรับแต่งหน้าไงคะ อ่า ก็จะมีไฟไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ ที่บังแดดของเรานะคะ
คู่เลยเนาะ มีสองฝั่งเลย
ใช่แล้วค่ะมีคู่ แล้วก็ไฟอ่านหนังสือก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะพี่ก๊อฟสำหรับตัว Ralliart ตัวนี้ มีเบรกมือออโต้ มี auto hold brake ให้ด้วย
ก็ใช่ครับ
นะคะ จะบอกว่า option เนี่ยก็ไม่ใช่ขี้ๆนะ มาครบเหมือนกันนะพี่ก๊อฟ
อันนี้คือเซ็นเซอร์น้ำฝนนะ
อ๋อเขาเรียกว่าเครื่องปัดน้ำที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ
ใช่
แบบนับเม็ดฝน
อ่า
อ่า ตกแรงก็จะปัดแรง
อ่าฮะ
ตกเบาก็จะปัดเบานะคะ
ใช่ ซึ่ง option พวกนี้เราสามารถเซตได้เลย
ถูกต้อง
นี่เราสร้างเราเซตไว้เป็นที่ auto นะครับ
ค่ะ
หรือไฟหน้าที่บอกเมื่อกี้
เป็นเปิดปิดออโต้ก็เซ็ตจากตรงนี้
อ่าเราก็เซตเป็น auto ไว้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ ไฟต่ำไฟสูงก็เป็นออโต้เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าให้มาครบมากๆกับราคาเพียงแค่ล้านสามพี่ก๊อฟ
ครบครบครบ ล้านสามเอง
โอ้โห อยากจะซื้อไว้เอง
ซื้อสิ
เอ้ย เอาคืนอีกแล้ว รอรางวัลที่หนึ่งก่อนนะ
รออะไรล่ะ
รอรางวัลที่หนึ่งรอถูกหวยอย่างเดียวเลย
ซื้อสดใช่ไหมรอซื้อสด
นะ ซื้อสดแต่ต้องถูกหกล้านนะ
โอเค
สองแสนไม่ได้อ่ะ
แล้วก็ตัวอันนี้สำคัญเลยนะครับ
จ้ะ
อ่าเขาเรียกว่า warranty
ถูกต้องอ่าใช่
ของเรา warranty ห้าปี
ห้าปีใช่แล้วค่ะ
ห้าปีแสนโล
ถูกต้องยาวยาวยาวเลยอ่ะ
ยาวๆเลยนะครับ
ถูกต้องวันนี้เราจะ
ก็คือคือดูแลกันยันแบบเปลี่ยนเป็นคันที่สองคันต่อไปอะไรเงี้ย
ถูกเฮ้ยเรามีแคมเปญด้วยนะ
จริงดิ
ลูกค้าเก่า
ไปคุยกันข้างหน้าดีกว่า
ตรงนี้ก็เย็นอยู่
<laughs> มันเย็นไปแล้วเนี่ย
<laughs> เออเหรอ
อยากเจอร้อน
อ๋อโอเคโอเค ที่นั่งนานไม่ใช่อะไรนะคะบนรถเย็น <laughs> อ่ะ
ๆความสวยรถของเราอีกสัก
ถูกสักทีหนึ่งก่อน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 ลากันไป
รอบหนึ่งอ่าอีกสักรอบหนึ่งก่อนเราจะจากกันไป
นะคะอ่ะถ้าสมมติว่าใครที่ขับมิตซูบิชิอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นปาเจโร่รุ่นไหนก็ตามหรือว่าเป็นมิตซูรุ่นไหนรุ่นเก่าแค่ไหนก็เถอะ
รุ่นเก่าสตาร์ด้าอะไรเงี้ยได้หมดเลยซีดงซีเดีย
อืม โอ้โหซีเดียเลยเนาะ
แลน แลนซ่งแลนเซอร์อะไรเงี้ย
ใช่เกิดเกิดไม่ทันนะซีเดียบอกตรง
ได้หมดเลย <laughs> จำเขามา
อ๋อเหรอเพลงประกอบ It's My Life อะไรนะเราไม่ทันไม่ทันพ่อเล่าให้ฟัง
เหรอ
<laughs> ได้ ได้ลูกค้าเก่า
เออ
อ่าขับรุ่นไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องขับปาเจโร่เหมือนกันแล้วมาเป็นลูกค้าปาเจโร่ไม่จำเป็นมิตซูทุกรุ่นนะคะลูกค้า
ใช่ครับ มิตซูทุกรุ่นแอททาสมิลาไททันอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ
อืม ได้หมดเลยเป็นลูกค้าเก่าก็ได้รับสิทธิพิเศษส่วนลดเพิ่มไป
ใช่
นะคะหรือ
แล้วก็ อ่า หรือ
ข้าราชการอ่าถ้าเป็นข้าราชการก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกนะคะ
โอเค อืม
สองหมื่น บาทนะพี่ก๊อฟ
ใช่
ข้าราชการรัฐวิสาหกิจได้หมดเลยนะคะเห็นไหมว่า
ใช่ครับ ก็สามารถให้ให้เราเช็คสิทธิ์ให้ก่อนได้
ถูกต้องค่ะ
นะครับ ลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยให้เราสามารถเช็คสิทธิ์ให้ก่อนว่า
อ่า ใช่ค่ะ
เนี่ยพี่อยู่องค์กรนี้
หน้า
อยู่ทำงานอยู่ที่นี่
กระทรวงนั้นกระทรวงนี้
อ่าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ส่งเอกสารมาให้เราดูก่อนได้
ใช่ค่ะ ถูกต้องเดี๋ยวเราจะเช็คให้ได้เลยว่าได้ไหมส่วนลดข้าราชการตรงนี้
ใช่ อ่า แล้วก็ลูกค้าที่เป็นกลุ่มผู้ค้า
ใช่ค่ะ
หรือว่าญาตินะครับ
อ่า
ที่อยู่ในเครือของอ่ามิตซูบิชิ
มิตซูบิชิของเรา
นะครับ สามารถให้เราเช็คแคมเปญให้ได้
ถูกต้องค่ะเขานั้นก็จะรับสิทธิพิเศษเหมือนกัน
นะครับ ใช่
เนาะพี่ก๊อฟนะแล้วแคมเปญตัวนี้
สำหรับแคมเปญของเรานะครับแคมเปญของเราก็จะมีดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะ ถูกต้อง
ศูนย์จุดห้าเก้าเนาะดาวที่
ถูกต้องดอกเบี้ยน้อยมาก
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ปีนะครับ
สี่ปีใช่ค่ะ
หรืออยากอยากได้ดอกเบี้ยศูนย์ก็ทักมาถามมาได้
เราทำให้ได้อยู่แล้วแหละ
ทำให้ได้ทำให้ได้แหละเต็มที่เลย
ถูกต้อง เต็มที่อยากได้อะไรบอกแต่จะได้รายละเอียดไปขับไม่พอดอกเบี้ยก็น้อยอีกต่างหากเนาะพี่ก๊อฟ
เต็มที่ ครับ ใช่ส่วนลดเท่าไหร่น้องแต่งอะไรให้พี่บ้างอะไรเงี้ย
ทักมาได้เลย
มาเลย
เราพร้อมพร้อม
ใช่พร้อมอะไร
พร้อมพร้อมรับ พร้อมมา ขอให้มา
<laughs> มาที
มาทีไหว้แหละนะ <laughs> อ่ะพี่ก๊อฟเราแดดร้อนกันมามากแล้วนะจ๊ะ
จ้าซะเหลือเกิน
พระอาทิตย์ไม่หยุดบ้างเหรอหน่อย
มันจ้าซะเหลือเกินนะครับ
เอออยากให้ทุกคนเห็นว่าตอนนี้พระอาทิตย์เต็มหน้าเลยค่ะโอเค
ผมเผิมเซ็ตมาก็ไปหมด
ปิวหมดวันหลังไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้นะ
เออเหมือนอยู่บางแสนเลย
อืม อ่ะ
ขาดแค่ทะเล
ใช่สงสารตากล้องเขาเนาะเขาคงร้อนไม่แพ้เราแหละ
โอเคก็ฝากไว้สำหรับรถสวยๆคันนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะมีคันต่อๆไปนะครับ
ถูกต้องค่ะ มารีวิวให้ทุกท่านดู
รถที่เป็นรถพิเศษ รถแบบที่ไม่ค่อยเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้องรถแปลกๆใช่เฮ้ยมายังไงวะอ่า
รถแปลกๆของมิตซูมีแบบนี้ได้เหรออะไรเงี้ย ใช่เนาะ
ของเราจะมีให้ดูสำหรับคลิปที่แล้วพี่ก๊อฟเราต้องขอบคุณคนดูนะเพราะว่าคลิปของเราอ่ะได้รับการตอบรับดีมากเลยอ่ะ
มี อ่า ก็ดาราท่านหนึ่งอะครับ
ค่ะพูดยากค่ะล่าสุดไปเดินตลาดมีคนทักแล้วหนูหนู
<laughs> กระเป๋าตังตก
นะ เก็บก่อนลูกไม่ได้รู้จักเรา แต่เราก็ดังกันอยู่
เออ
อ่าก็มีคอมเมนต์มากมายที่ทั้งชม แล้วก็ก็ชม
ก็ ติเนาะทั้งทั้งคำติคำชมก็คือเราจะมาปรับปรุง
น้อมรับไว้นะคะใช่แล้วค่ะ
ใช่มาปรับปรุงนะครับเพราะว่าเราเข้าใจเราอยู่ในในโลกที่เปิดกว้างนะครับ
ถูกต้องค่ะเราเปิดใจรับหมดทุกคนนะคะ
ใช่นะครับก็ขอบคุณทุกคำชม ขอบคุณที่คำคำติชมนะครับก็เดี๋ยวใช่เราจะพัฒนา
และทุกการติดตาม
ก็ขออย่างเดียวกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้
กด
ติ๊ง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 
subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ใช่กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ
อ่ะวันนี้เราสองคนก็
โอเค ก็ถึงเวลาแล้วที่ต้อง
หน้ามืดแล้ว
ลาไปก่อน
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ถ้าไม่มีแว่นนี่ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะหน้ามืดแล้วนะไมเกรนขึ้นแล้วนะ
โอเค
โอเค
ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ก็ก็ฝากมิตซูบิชิ เอเบิลทั้งห้าสาขา
ห้าสาขาเหมือนเดิมค่ะรัชดาลาดกระบังอย่าเพิ่งอย่า
ปทุม ปทุมปากเกร็ดแล้วก็
ปากเกร็ด แจ้งวัฒนะน้องใหม่
เทวทนะ อ่า
นะจ๊ะแล้วก็ฝากเบอร์โทรของเราไว้เหมือนเดิมค่ะศูนย์
ฝากไว้ด้วย
เก้า สอง ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หกค่ะแล้วก็ของพี่ก๊อฟ
เก้าศูนย์เก้าศูนย์หกห้าหนึ่งเจ็ดสองเก้าสอง
โทรมานะคะอ่าไม่ต้องเล่นแล้วเนาะมุกมิจฉาชีพมันเยอะไป
โทรมาเลย <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอเค ใช่ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ